นะครับ วันนี้มาเจอกับ ช่อง y Travel Farm นะครับ วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมสิทธิโชคฟาร์มพอดีมา เจอเพิ่นผสมอาหารไก่พอดีนะครับ เป็นอาหารแบบลดต้นทุนนะครับ โดยใช้ หญ้านะครับ ผสมกับ ใบมันนะครับ ใบมันเนี่ยนะครับ ผม ผสมกับมันหมักยีสต์นะครับ ใส่เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ ผม เดี๋ยวพามาเบิ่งว่าเพิ่นสิผสมแบบใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมเห็นบ่ครับ ไก่เขาสิมักนะครับมากินคา ชามเลยนะครับ นะครับ เพิ่นผสมเราก็สิผสมน้ำนำนะครับผม วิธีการผสมของเพิ่นนะครับ ในหั้นจะมีมันหมักยีสต์กับใบมันนะครับ ใบมันสดนะครับผม คือไก่เพิ่นหลายนะครับ ประมาณ 400-500 ตัวนะครับก็เลยต้องใส่ อาหาร ลดต้นทุนในปริมาณที่หลายนะครับผม อันนี้คือ สิทธิโชคฟาร์มนะครับผมเพิ่นมีมันหมักยีสต์ขายพร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจสิทธิโชคฟาร์มนะครับผมแล้วก็ ช่อง YouTube สิทธิโชคฟาร์มคือกันนะครับผม เพิ่นมีพ่อแม่พันธุ์มีลูกไก่นะครับ มีมันหมักยีสต์ขายพร้อมนะครับ พี่น้อง นี่คือวิธีการผสม อาหาร ลดต้นทุนนะครับ ในรูปแบบของสิทธิโชคฟาร์มนะครับผม ครับ พอเพิ่นรดน้ำแล้วเพิ่นก็สิคนอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่คืออาหารแลงเพิ่นนะครับ ตอนเช้าก็ให้แบบเดียวกันบ่ต้อม
แม่น
ให้เช้ากับเย็นนะครับผมเป็นแบบนี้คือกันนะครับทั้งเช้าทั้งแลงนะครับ นี่คืออาหารสำหรับไก่ประมาณ400ตัวนะครับ อันนี้เป็น กากน้ำตาลบ่ต้อง
แม่นกากน้ำตาล
อันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับ เมื่อกี้เป็นน้ำ เป็นน้ำนะครับ อันนี้เป็นกากน้ำตาลเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ
กากน้ำตาลเราก็บ่ได้ใส่หลายใส่ แค่ว่าเอาผสมใส่กับน้ำ ให้มันหอม แค่น้อยเดียวครับบ่ได้ใส่หลาย
เพื่อสร้างกลิ่นนะครับ
แล้วก็กากน้ำตาลมันก็ช่วยได้ใน เรื่องระบบย่อยอาหารพร้อม ของสัตว์
นะครับ อันนี้เป็นสูตรของสิทธิโชคฟาร์มนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดีนะครับ เพราะว่ามันหมักยีสต์ของเพิ่นเป็นสูตรที่บ่มียูเรียนะครับ สัตว์นะครับ สามารถกินได้เลยนะครับผม
ลุงคนแล้ว
บ่ต้องห่วงว่าจะมีปัญหา
ตัก
กับเรื่อง สัตว์ที่จะกินนะครับบ่มี feedback นะครับบ่มีผลข้างเคียงนะครับ
เอาตัก
นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ที่อยากได้มันหมักยีสต์นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ สิทธิโชคฟาร์มนะครับ สิทธิโชคฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านโนนจำปาอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดต่อที่เพจนะครับ เพจสิทธิโชคฟาร์มนะครับ หรือช่อง YouTube เพิ่นก็มีนะครับผม เพิ่นมีทั้งลูกไก่นะครับ ลูกไก่บ้านแท้ๆนะครับ แล้วก็ มันหมักยีสต์นะครับ แล้วก็กากน้ำตาล ท่อนพันธุ์หญ้าหวานนะครับผม พ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนของสิทธิโชคฟาร์มก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม หรือเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ
พากันมันอยู่ พากันให้มัน
อาหารแบบนี้เพิ่นก็จะให้เช้ากับแลงนะครับ เช้ากับแลง เพิ่นบอกว่ากากน้ำตาลนั้น เพิ่มนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้ไก่เขาชอบนะครับ แต่ปกติแล้วมันหมักยีสต์ก็สิหอมอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เลย ใส่กากน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเตรียมนะครับ ใส่กะละมังใส่ถังนะครับ เพื่อที่จะไปเป็นให้เป็นอาหารไก่นะครับผม ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิเตรียมขึ้นรถเข็นนะครับผม อาหารไก่นี่ต้องไปเป็นรถเลยนะครับ เพราะว่าไก่เพิ่นหลายนะครับ ประมาณเกือบ500ตัว ซึ่งเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาต้องใส่อาหารปริมาณที่หลายเพื่อที่ให้เขากินแบบอิ่มนะครับ พอเขากินอิ่มนะครับ เขาก็สิออกไข่ให้กับเราเยอะนะครับแล้วก็สิเป็นไข่ที่มีคุณภาพนะครับผม คลิปนี้เฮาพามาชมนะครับ วิธีการผสมอาหาร ลดต้นทุนในรูปแบบของสิทธิโชคฟาร์มนะครับ สไตล์สิทธิโชคฟาร์มนะครับผม
อ้าวพร้อมจับ อ่ะทางเนี้ย ทางเนี้ย หลายกันบ่ กากมันหลายกัน
ครับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วก่อนจากกันไปนะครับ ฝากอีก นะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สนใจอยากได้ มันหมักยีสต์นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ สิทธิโชคฟาร์มนะครับเพจสิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภวาปีนะครับผมในราคาถูกนะครับ กระสอบละ100นะครับ บรรจุ30กิโลนะครับผม ติดต่อเข้ามาที่เพจเพิ่นก็ได้นะครับผม หรือถ้าผู้ใดว่าท่านได้เห็นภาพก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของสิทธิโชคฟาร์มก็ได้นะครับ เพิ่นก็มีตัวอย่างมันหมักยีสต์ให้เบิ่งคือกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ